นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลง ขอมือก่อนมือขอมือก่อนขอมือก่อน ขอมือก่อน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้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  ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ฝั่งนี้ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงไม่ลงไม่นั่งลงไม่ให้นะเว้ย นั่งลง มือก่อน ขอมือก่อนขอมือก่อนมือ มือขอมือก่อน มือ ขอมือก่อน ขอมือก่อนมือก่อนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เฮ้ยนั่งเฮ้ยอยู่ดีๆนั่งลงนั่งลง อยู่ดีๆนั่งลง เฮ้ย โอเค อันนี้สิไปไหนเอา ไปเลย ไปเลยไม่ต้องตามมาเลี้ยงได้แล้วไม่ใช่เหรอ ได้แล้วตามมาทำไมติ่งได้แล้วไม่ใช่เหรอไป ไป ไปซันได้แล้วไม่ใช่เหรอซัน ไป ซันได้ยัง ได้ยัง ได้แล้วไม่ใช่เหรอได้แล้วก็อยู่นิ่งๆอย่าตามมา เข้าใจเปล่า อยู่นิ่งๆ ได้แล้วก็อยู่นิ่งๆอย่าตามมา โอเคไหม คนเลี้ยงก็เหมือนกันได้แล้วก็อยู่นิ่งๆตามมา เข้าใจเปล่า ตามมาอย่าตามมา อ๋อ จำนั่งลงขอมือหน่อยมือ ขอมือขอมือ ขอมือก่อน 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 เฮ้ย <laughs> ขอมือมาทำไม มือ เอาไม่ได้นะเว้ย ขอมือเต็มแล้วเอา นั่งลงหมีดำขอมือ มือ มือ เฮ้ย <laughs> เอ้ยมาทำอะไร พี่เชน มานี่ก่อน